โยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิว add-on ไม่เชิงว่าเป็น add-on ทุกคนมันน่าจะเป็นแบบเหมือน mod เสริมอะที่จะทำให้ กล่องเราสามารถล็อกได้เนอะซึ่งการล็อกกล่องเนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะ ถ้าสำหรับคนที่จะเอาไปเปิดเซิร์ฟหรือว่าเราเล่นกับเพื่อนไม่อยากให้เพื่อนขโมยของนะครับผมซึ่งมันเจ๋งมากโอเค เราจะเริ่มจากการที่ ทุกคนจะต้องมี tripwire hook แล้วก็กล่องอะไรก็ได้นะผมซึ่งมันสามารถล็อกกล่องที่เป็น trap ได้ด้วยนะ แต่ว่าผมจะไม่เอามานะครับโอเค เดี๋ยวเราก็ ปรับเป็น game mode Survival เลยแล้วกันนะครับ game mode เอ้า game mode Survival นะครับโอเค เราเป็น game mode Survival เลย แล้วก็อุ้ยผมไม่มีเลเวลนี่หว่า เดี๋ยวต้องใช้สูตร ต้องใช้สูตรโกงนะครับผม เสกเลเวลนะครับผม10,000ปั๊บ นี่ โอเค ต่อไปเราก็ต้องดูตรงนี้นะครับผม เพราะว่าทุกคนต้องเปลี่ยนชื่อให้มันเหมือนผมนะครับผม ต้องเปลี่ยนให้มันเป็น Locker Locker นะครับผม เราต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะปุ๊บ เราไปตีบอร์ดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะลอง โอเค ผมจะลองเปิดกล่อง ปั๊บ นี่ มันจะมีอย่างนี้ขึ้นมานะผม เราให้ใส่ password 5 ตัวขึ้นไป5ถึง30นะผม คือไม่เกิน 30 แล้วก็ไม่น้อยกว่า5ผมเดี๋ยวผมจะตั้ง password เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8นะผม แล้วก็ confirm password คือเราต้องเขียน password ซ้ำอีกรอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ อันนี้คือ เป็น พวกตั้งค่าต่างๆ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบแจ้งเตือน อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไร edit อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะผม อันนี้คือ allow remembering ก็คือ อนุญาตให้คนอื่นใช้ได้ไหม แบบว่าเราจะแชร์กล่องกับเพื่อนอย่างเงี้ย2คน อะไรแบบนี้นะผม โอเค เราก็กดล็อก chest ไป ล็อกเรียบร้อยนะผม ทีเนี้ยพอเราจะเข้าไปปุ๊บเราก็ต้องใส่รหัส สมมติผมใส่ผิดผมใส่มั่ว ปั๊บ อ้าว รหัสไม่ถูกเข้ากล่องไม่ได้ครับผมโอเคถ้าผมใส่ถูกใช่ไหมสมมุติใส่ ทุย สมมุติผมใส่ถูก เออ มันจะพูดลิ้นพันเลยนักหนา สมมุติผมใส่ถูกนะ มันจะเป็น ผมเข้าได้แล้ว เห็นปะ เข้าได้ มันจะเปิดแค่แป๊บเดียวผม ตอนนี้มันล็อกแล้ว ผมก็ต้องใส่รหัสซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค ไม่ได้ล็อกบาร์เร็วให้ดูเลย โอเค เดี๋ยวผมขอเสกเอาใหม่แล้วกัน skip at p มันชื่อว่าอะไรนะทุกคน trip มันชื่อว่าอะไรนะทุกคน trip อะไรวะ อ๋อ trip y trip y hook ครับผม hook one โอเค ปั๊บ โอเค แล้วก็เอาไปตีนะครับผม ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้นะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเป็นตัวใหญ่นะครับผม ล็อกนะเกอร์โอเคครับ ตีปั๊บ กด เห็นปะมันจะมีขึ้นมานะครับผม แล้วก็เราก็ใส่ password ไป tonklaaku ทำความโหลด tonklaaku แล้วก็กดปั๊บไป ผมใส่รหัสเรียบร้อย ซึ่งไอ้กล่องที่มันโดนล็อกรหัสแล้วอะมันจะไม่สามารถทำลายได้เว้ยเดี๋ยวผมจะลองทุบให้ดูนะครับ เอาเฮ้ยทำไมทำลายได้วะ อ๋อ ผมเป็นเจ้าของ ผมเป็นเจ้าของผมเลยอันนี้ได้ โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองระเบิดดูปะหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอ game mode คืนก่อน game mode เอาเขียนผิด game mode creative โอเค ก็แบบนี้ เอ๊ะหรือว่ามันเราล็อกได้แค่ทีละกล่องนะทุกคนเนาะ น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลองเอาระเบิดมาดูนะครับผม ซึ่งมันจะกันระเบิดนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ปั๊บ แต่กล่องซ้ายนี่ไม่น่าจะกันแล้วนะผม เพราะว่าผมเปลี่ยนเป็นกล่องนี้ละตูม เห็นปะมันจะไม่ระเบิดเว้ย เห็นปะที่จะทุบได้ก็จะมีแค่แอดมินกับคนที่เป็นครีเอทีฟนะผมถึงจะทุบได้ โอเค คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม โอเคแล้ววันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ โอเคครับนี่คือวิธีการโหลดลิงก์ใหม่นะครับผม อันนี้ก็คลิปนี้ก็จะไปอยู่ในท้ายคลิปของทุกคลิปนะ ถ้าผมใช้ลิงก์ working นะครับผม โอเค วิธีการโหลดนะผม โดยการทุกคนกดเข้าลิงก์ใต้คลิปมาแล้ว แล้วก็กดอันนี้ต่อ go to Discord ปุ๊บ มันจะเป็น subscribe and ring bell นะผม กดเข้ามา แล้วทุกคนก็กด subscribe กดอะไรของผมให้เรียบร้อยนะผม แล้วก็กลับหน้านี้มานะผมปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย กลับหน้านี้มา แล้วก็รอมันเห็นปะ wait for step <coughs> ถ้าสมมติว่าทุกคนอะถ้าสมมติว่าทุกคนไม่ได้กดจริง ๆอะมันก็ไม่ผ่านนะครับ ต้องรอไปสักพักหนึ่ง ไม่งั้นทุกคนก็ต้องรอไปสักพักหนึ่งนะผมแนะนำให้กดติดตามนะ เอ้ย เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้วนะ ถ้าสมมติว่าทุกคนกด subscribe ผมเรียบร้อยใช่ไหม แล้วก็กลับมาหน้าเดิม แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับผม แล้วมันก็จะเด้งมาหน้า MediaFire แบบนี้นะครับ ทุกคนก็กดโหลดนะครับผม กดโหลดปุ๊บ เนี่ยกดบันทึก ผมกดบันทึกไปแล้ว บันทึก แล้วเราก็กดเปิดในนะครับผม เปิดในเสร็จปุ๊บเราก็กดที่ Minecraft กดปุ๊บมันก็จะเข้าให้ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผม ตอนนี้บ๊ายบายจริงละบ๊ายบาย